เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับผมยังให้โอกาสท่านนายกเศรษฐา เขาบอกท่านเป็นหุ่นเชิดท่านไม่มีสติปัญญาท่านก็ต้องพิสูจน์ด้วยผลงานถ้าท่านแก้ปัญหาน้ำมันแพง นะ ค่าไฟแพงแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องได้ท่านก็ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชน
ไม่ใช่ครับ
ลาออกเพื่อไปรับรางวัลใหญ่ได้เป็นรัฐมนตรี เอา ก็ในเมื่อผิดคำพูดตบัดสัตว์ นะไปโกหกประชาชนว่าจะไม่จับมือ กับพรรค รวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐเอาไปโกหกประชาชน ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบก็ต้องเลิกเล่นการเมืองลาออกไปลาออกสสแล้วก็ไป ทำเกษตรกรรมอยู่จังหวัดน่านหรือไปเป็นหมออะไรก็ว่าไปนี่กลับลาออกได้ดิบได้ดีกว่าเดิมทั้งที่ไปไงไปผิดคำมั่นสัญญากับประชาชนน่ะหรือภาษาชาวบ้านก็เรียกโกหกประชาชนน่ะบอกจะไม่จับมือแล้วไปจับมือกับสองลุงน่ะ เอ้าแทนที่มันต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกแล้วก็เลิกเล่นการเมืองกลับเป็นใหญ่เป็นโตกว่าเดิมกลายเป็นว่า นะเราไปโกหกประชาชนเนี่ยตบัดสัตว์เนี่ยกลับได้ดิบได้ดีไอ้นี่มันไม่ใช่การแสดงความรับผิดชอบมันเป็นการปูนบำเหน็จ เหมือนเป็นแม่ทัพเนี่ย ไปหาเสียงแล้วก็ไปโกหกประชาชนมาเนี่ยบอกจะไม่จับมือกับสองลุงบอกจะปิดสวิตช์สวนะแล้วก็บอกจะลาออกมันก็ต้องรับผิดมันไม่ควรมีตำแหน่งกลับ ได้รับการปูนบำเหน็จไปเป็นใหญ่เป็นโตเป็นรัฐมนตรีไปเลยสังคมเขามองว่าเพื่อไทยการละครไม่ใช่เพื่อไทยการเมืองมันเป็นเรื่องละครหมดเลย เล่นคำพูดเล่นอะไรต่างๆนะลาออกจากพรรคแต่ผมไม่ได้บอกว่าจะเลิกเล่นการเมืองผมไม่ได้บอกว่าจะลาออกจากสสผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่เป็นรัฐมนตรีเอาแล้วครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าถ้าเราหาเสียงแล้วเนี่ยเราตบัดสัตย์ต่อประชาชนพี่น้องประชาชนจะเชื่อถือเขาได้หรือครับ หาเสียงเขาบอกว่าเขาพูดอย่างหนึ่งแต่แล้วเขาก็ไม่ทำ ขนาดคำพูดเขายังโกหกประชาชนแล้วพี่น้องคิดว่าวันข้างหน้าเขาจะทำจริงหรือครับ เราเชื่อไหมล่ะคนที่โกหกนะพี่น้องเชื่อไหมล่ะ มันเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับขนาดอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะ เขาหาเสียงว่าเขาจะไม่จับมือประยุทธ์พอเข้ามาพรรคประชาธิปัตย์ไปจับมือประยุทธ์เขาก็ลาออกจากหัวหน้าพรรคลาออกจากสสแบบนี้เขาเรียกว่ามีสปิริต เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจะเชื่อนักการเมืองที่โกหกประชาชนไหมเวลาหาเสียง ขนาดคำพูดยังโกหกอ่ะ มันจะเหลืออะไรล่ะแล้วสิ่งที่เขาพูดเนี่ย ก่อนหาเสียงหลังหาเสียงเขาบอกจะทำโน่นทำนี่แล้วเขาจะทำหรือ นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเรื่องการบ้านการเมืองนะครับนะผมตรงไปตรงมาครับ นะตรงไปตรงมาอย่าลืมนะบางคนบอกเอ้ผมไปยุ่งอะไรกับชนน่านทำไมจะไม่ยุ่งอ่ะก็มึงต้องมาเป็นรัฐมนตรีของประชาชนมึงไม่ได้มาเป็นรัฐมนตรีของคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นกูก็เป็นคนหนึ่งที่ประชาชนต้องที่กูเสียภาษีทุกเดือนกูก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ชนน่านได้ นะ นะบางคนบอกผมไม่ยุ่งอะไร ก็ ถ้าตราบใดที่ชนน่านมาเป็น รัฐมนตรีแดกภาษีทำไมกูจะวิจารณ์ไม่ได้ล่ะนะก็มึงอย่ามาแดกภาษีนี่ก็กูเป็นคนจ่ายภาษีทำไมกูจะวิจารณ์ชนน่านไม่ได้เป็นพ่อมึงหรือไงที่มาห้ามนะครับผมเห็นความเห็นหนึ่งนะผมเลยถามว่า นะ ว่าชนน่านเป็นพ่อมึงหรือไงกูถึงวิจารณ์ไม่ได้ นะครับเพราะกูเป็นคนเสียภาษีชนน่านแดกภาษีมาเป็นรัฐมนตรีทำไมเป็นรัฐมนตรีของประชาชนมึงไม่ได้เป็นรัฐมนตรีของคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยชัดเจนไหม นะ นะครับคือแดกภาษีกูอ่ะหมอชลน่าน ไปเป็นรัฐมนตรีอะไรกันแล้วแต่ไม่ว่าศึกษาก็แดกภาษีกูอ่ะ แล้วกูวิจารณ์ไม่ได้เลยทำไมจะกูจะวิจารณ์ไม่ได้สวกูยังวิจารณ์มาเลย นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าเดชาไปเกี่ยวอะไรนะถามว่าชลน่านเป็นพ่อมึงหรือไงกูถึงวิจารณ์ไม่ได้นะครับชัดเจนนะพักผ่อนแล้วก็ไปแดกหญ้าซะขออนุญาตใช้คำพูดของหนุ่มกรรชัยนะครับไปแดกหญ้าซะขออนุญาตใช้คำพูดของสรยุทธ์นะครับ นะก็คือว่าอะไรถ้าไม่อยากดูก็ไปไง ก็ออกไปจากไลฟ์สดหรือไม่ก็เดี๋ยวก็ให้ลูกน้องบล็อกจบนะครับนะชัดเจนนะสิ่งที่กูพูดเนี่ยกูพูดเรื่องจริงพี่น้องครับชัดเจนไหมครับ นะตราบใดชลน่านยังแดกภาษีไปเป็นรัฐมนตรี นะเพราะชลน่านเป็นรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีของทุกคนไม่ใช่เป็นรัฐมนตรีของคนที่เลือกเพื่อไทยมึงบ้าหรือเปล่า นะรัฐมนตรีนี่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนบริษัทนะเว้ยชัดเจนไหมจุกรูนะชัดเจนกูไม่เคยกลัวหรอก นะบุคคลสาธารณะมึงจะเป็นรัฐมนตรีทำไมกูจะวิจารณ์มึงไม่ได้ก็มึงไปหาเสียงมึงก็โกหกประชาชน นะแล้วมึงก็บอกไว้แล้วถ้าวันข้างหน้ามึงไปจับมือกับสองลุงมึงจะลาออกทีนี้มึงคำว่ามึงจะลาออกจากหัวหน้าพรรคเนี่ยหมายถึงว่ามึงก็ไม่เล่นการเมืองไม่ใช่มึงเป็นใหญ่เป็นโตประชาชนก็ต้องวิจารณ์ว่ามันเป็นแค่ละครหรือเปล่า ชัดเจนนะ นะครับเราเป็นนักกฎหมายเรามาจัดรายการเนี่ยพี่น้องประชาชนนี่ไม่ต้องได้ประโยชน์จริงไหมครับพี่น้องครับนะเพราะฉะนั้นแล้วกูจะมานั่งจัดทำหอกทำดาบอะไรเหมือนกับเสรีพิสุทธิ์บอก นะประชาชนไม่เลือกกูเลือกกูเสียงเดียวกูจะไปนั่งอยู่ในสภาทำหอกทำดาบอะไร นะเหมือนกันนะ บางคนก็บอกศรีธนญชัยนะครับก็สิ่งต่างๆวันนี้นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายเดือดร้อนทุกข์ร้อนนะถูกข่มเหงถูกรังแกนะอะไรต่างๆนะมีกรณีพิพาท นะเป็นหนี้เป็นสินอะไรต่างๆไม่มีทางออกมีอะไรก็โทรมาคุยกับทีมงานทนายคลายทุกข์ได้นะครับเบอร์โทรเบอร์อะไรต่างๆก็ดูที่หน้าเพจนะหรือเข้า Google พิมพ์ชื่อทนายเดชาก็ได้เราตรงไปตรงมา เราไม่ต้องไปเกรงอะไรใครเกรงใจอะไรใครนะเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์นายกเศรษฐาเราจะวิจารณ์ว่าเป็นหุ่นเชิดเป็นนายกตัวจริงหรือเราทำได้เพราะเศรษฐาก็ต้องกินต้องแดกภาษีประชาชน นะรัฐมนตรีทุกคนก็ต้องแดกภาษีประชาชนวิจารณ์ได้ ถ้าพวกมึงทนการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้พวกมึงก็ออกไปก็เหมือนสวผมก็วิจารณ์แม่งไป ในข้อบังคับว่าด้วยจริยธรรมของสวเขียนไว้ชัดต้องอดทนอดกลั้น นะต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ นะกระแสสังคมกูเขียนไว้ชัดถ้าพวกมึงแบบอ่อนไหวโอ้ยนายกเศรษฐาเป็นนายกหุ่นเชิดมึงทนไม่ได้มึงต้องฟ้อง ประชาชนมึงออกไปเลย เพราะตราบใดที่มึงยังกินหรือแดกภาษีประชาชนต้องสามารถวิจารณ์มึงได้ นะแล้วใครก็จะมาห้ามผมไม่ได้ก็อยากจะถามว่านะ นายกรัฐมนตรีรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งเป็นพ่อมึงหรือไงกูถึงวิจารณ์ไม่ได้นะครับชัดเจนนะ เราตรงไปตรงมาเราวิจารณ์แบบสร้างสรรค์อย่างที่ผมเรียนครับผมยังให้โอกาสท่านนายกเศรษฐา เขาบอกท่านเป็นหุ่นเชิดท่านไม่มีสติปัญญาท่านก็ต้องพิสูจน์ด้วยผลงานถ้าท่านแก้ปัญหาน้ำมันแพง นะ ค่าไฟแพงแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องได้ท่านก็ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนนะผมไม่ได้เลือกเพื่อไทยมาบอกตรงเลยแต่ว่าในเมื่อคุณเป็นนายกแล้วคุณต้องเป็นนายกของประชาชนทุกคนเป็นนายกของผมด้วยและผมจ่ายภาษีทุกเดือน ผมมีสิทธิวิจารณ์นายกเศรษฐาได้แต่ตอนนี้ เราต้องให้โอกาสนายกเศรษฐาในการบริหารชาติบ้าง ซึ่งมีรัฐมนตรีต่างพรรคต่างอุดมการณ์เรียกว่ารัฐมนตรีเสือสิงห์กระทิงแรดมารวมกันอยู่ก็ดูที่ว่าท่านเศรษฐาจะไหวไหมอีกประเด็นหนึ่งประเด็นอ่อนไหวเรื่องคุณทักษิณชินวัตร ศาลพิพากษาจำคุก3 คดีเรื่องการทุจริตคดโกงประเทศชาติ นะเนี่ยยังไม่ยอมติดคุกอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะ เพราะคุณทักษิณพูดเสมอว่าเราต้องลดความเหลื่อมล้ำแต่ปรากฏสิ่งที่คุณทักษิณทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณเหลื่อมล้ำคุณเป็นคนรวยมีเงินมีอำนาจ มีตำแหน่งมีพรรคมีพวกคุณไม่ต้องติดคุกคุณไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ นะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้พี่น้องประชาชนเชื่อว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดในอดีตว่าลดความเหลื่อมล้ำคุณต้องทำให้ดูก่อนโดยการ บอกหมอที่โรงพยาบาลตำรวจบอกญาติพี่น้องคุณช่วยพากูกลับไปติดคุกเหมือนเดิม ถ้าคุณทักษิณทำแบบนี้ได้นะครับ นะบอกลูกหลานบอกตำรวจราชทัณฑ์บอกพวกมึงช่วยพากูไปนอนติดคุกที่เรือนจำเหมือนเดิมถ้าแบบนี้ประชาชนก็จะเชื่อ ว่าสิ่งที่ทักษิณพูดในอดีตว่าเราต้องลดความเหลื่อมล้ำนะคุกต้องมีไว้ขังคนผิดคุกไม่ได้มีไว้ขังเฉพาะคนจนเศรษฐีไม่ต้องติดคุกเนี่ยพูดไปพูดมามันจะเข้าตัวทักษิณหมด เพราะฉะนั้นทักษิณต้องบอกตำรวจ บอกราชทัณฑ์มึงพากูไปติดคุกเหมือนเดิม พี่น้องประชาชนจะกลับมาเชื่อเลยว่าให้สิ่งที่คุณพูดในอดีตว่าคุณจะลดความเหลื่อมล้ำทักษิณชินวัตร แต่ปรากฏคุณทำเองหมดอ่ะคุณไม่ต้องติดคุก คุณมาจากต่างประเทศคุณก็แสดงให้เห็นว่าความร่ำรวยนะแตกต่างจากคนเสื้อแดงที่ไม่มีจะกิน แต่คุณเนี่ยนั่งเครื่องบินราคา 2,200 ล้านเครื่องบินส่วนตัวใส่นาฬิกาเรือนละ100 ล้านบาทอยู่ข้างฤหาสน์ใช้ชีวิตหรูหราในต่างแดน นะ โดนศาลพิพากษาจำคุกก็หนีคดีไปอยู่ต่างประเทศถึง 67 ปีสิ่งต่างๆเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้ยอมรับกฎหมายเลย แต่คุณกลับบอกว่าทุกคนต้องเท่าเทียมกัน ต้องไม่มีความเหลื่อมล้ำนะคุกต้องไว้ขังคนผิดไหมทุกวันนี้คุกมันขังเฉพาะอะไรคนจนและคนโง่ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ดูคุณนี่ตัวเหลื่อมล้ำเลยนะทักษิณ นะศาลจำคุกแต่คุณไม่ติดคุกไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ นะครับคุณบอกเลยครับบอกตำรวจแล้วก็บอกราชทัณฑ์เลยพากูไปติดคุกเหมือนเดิมถึงตอนนั้นคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะพุ่งเลย นะไม่ใช่อ้วกพุ่งนะพุ่งเลยนะครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับเราตรงไปตรงมาเราวิจารณ์ได้บุคคลสาธารณะไม่ต้องกลัวแม่งมาฟ้อง ผมไม่เคยกลัวแม่งเลย นะครับทุกคนวิจารณ์ได้สวผมก็วิจารณ์แม่งแม่งฟ้องกูกูก็ฟ้องแม่งกลับจะเป็นใครพ่อกูหรือไง นะครับนะกูเป็นพ่อกูเหรอนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่กินหรือแดกภาษีประชาชนเนี่ยเราวิจารณ์ได้หมดพี่น้องครับ นะครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับก็ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรก็โทรมาทักทายกันนะแบ่งปันกันนะสำนักงานของผมอยู่ที่รามอินทรา 52/1 ซอยโรงพยาบาลสินแพทย์รามอินทราใกล้ๆกับห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับหาง่ายครับนะเลขที่194นะข้างล่างก็มีร้านกาแฟมากินได้นะครับนะแต่ก็ไม่ได้ขายปังชาหรอก นะแต่พอพูดไปแล้วก็อยากจะขายแล้วกันถ้ามึงส่งโนติสมาข่มขู่กูแล้วจะดำเนินคดีกับมึงเลยนะครับนะเป็นทนายแม่งก็ต้องมีอะไรคุณธรรมศีลธรรมอ่ะ ไม่ใช่แบบอะไรยื่นโนติสไปข่มขู่เขาเรียกเงินก็ไปร้อยร้อยล้านมันเป็นการเรียกอะไรใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตใช้สิทธิ์โดยแกล้ง นะใช้สิทธิ์ตามอำเภอใจเป็นการกระทำละเมิดศาลตัดสินเยอะ นะมึงเสียหาย100มึงเรียกเขา100 ล้านอย่างเงี้ย นะมึงคิดว่าเหมาะสมไหม สำหรับคนที่ประกอบวิชาชีพทนายมึงคิดว่ามึงเหมาะสมไหม นะมีรถชนกันเสียหายหมื่นมึงเรียกเขา2 ล้านอย่างเงี้ย มันเป็นการเรียกตามอำเภอใจไม่มีที่มาที่ไป นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบมาร์คพิปูโทรมาทำไมนะมาร์คพิปูเนี่ยโทรมาก็อาจจะดูรายการผมอยู่นะครับมาร์คพิปูกับผมก็รู้จักกันดีนะ บ้านก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย นะผมก็อยู่แถวซาฟารีเวิลด์มาร์คนะใกล้ๆกันก็เห็นก็โดนเสรีพิสุทธิ์ไป2คดี นะเขาก็เป็นคนฝีปากกล้าเหมือนผมนี่แหละแต่คนละแนวกันนะคุณมาร์คก็เป็นคนที่น่ารักก็โดนพี่เสรีเล่นไป2ดอก นะครับบุ้งก็โดนไปอีก1คดีนะเท่าที่ผมคุยกับพี่เสรีนะครับก็เป็นกำลังใจทุกคนครับทุกคนมีเสรีภาพ นะครับเอาละครับวันนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพราะว่าการปิดกั้นทางมองเห็นนี่มันเยอะผมเนี่ยจัดรายการเนี่ยต้อง3แพลตฟอร์มนะ Facebook YouTube TikTok ครบเลยแล้วก็มี Twitter ด้วยช่วยกันมากดตามและอะไรใครเดือดร้อนรำคาญอะไรก็บอกนะครับก็กราบขอบพระคุณนะฮะวันนี้ก็ที่พี่น้องประชาชนติดตามกันล้นหลามนะครับเหมือนเดิมไหมสวัสดีครับจุกรูจุกรูนะครับลากันไปก่อนนะครับทุกคนมีความสุขนะ ครับ